เอ้ยแมงมุมมันจะมาหาเราวะผมกดยิงยังไงอะ ยิง missile อะโอ้โห
A titanium mass somewhere in this area.
พลังงาน หมดเลยเหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Subnautica เอาละทุกคนอันนี้ก็เป็นห้องของผมนะครับก็เป็นห้องนอนที่ผมเนี่ยสร้างเสร็จแล้วนะนี่ ก็มีต้นไม้มีปลานะครับผมแล้วก็มีโต๊ะอ่าเอาไว้นั่งดูนี่ที่สำคัญที่สุดเลยคือนี่บรรยากาศด้านบนเห็นท้องฟ้านะว่าตอนนี้แจ้งหรือสว่างอยู่แต่ดูจากค่าพลังงานแล้วน่าจะกำลังเช้านะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนี่คือที่นอนของเราถ้านอนไปเนี่ยมันก็น่าจะแบบข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยงั้นผมจะไม่นอนละกันแต่ว่ามีสิ่งอื่นเหมือนกันที่ผมอยากจะโชว์นอกจากห้องนอนของเรานะ อันนึงอันนี้รูปภาพ <laughs> นี่ก็จะเป็นส่วนนี้เลยนะครับผมสวนของเราอ่ะมองตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดเดี๋ยวไปหามุมดีๆดูกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นทางนี้เลยผมเนี่ยตั้งใจสร้างมากนะผมก็ไปหาเจ้าสาหร่ายที่มันแบบมีแสงอ่ะอ่ามันจะมีสาหร่ายมีแสงก็ไม่มีแสงนะผมก็หาอันที่มันเป็นแสงมาเพื่อที่จะให้มันส่องสว่างเหมือนแบบไฟในสวนอะไรแบบเนี้ยอ่าสวยดีนะทุกคน ฝั่งนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมนี่ต้นไม้ก็ยังไม่โต ก็มีเพียงเท่านี้อ่ะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือสวนที่ผมให้ทุกคนดูเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยแอบไปเล่นมานะอ่าแอบไปเล่นจัดวงจัดบ้านอะไรต่างๆนานามานะทุกคน ก็ปาเข้าไปหลายวันอยู่ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่หกสิบสี่นะครับผม หาไกลอยู่เหมือนกัน จากวันที่ห้าสิบกว่าๆตอนนี้มาถึงวันที่หกสิบสี่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสวนของเรานี่เอาไว้แบบ พักผ่อนชิลๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ bioreactor ของเรานะผมก็จะเด็ดเอาแถวๆนี้แหละ นี่เด็ดเอาเลยนี่ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไป ป้าบป้าบเอาป้าบอ่าใส่เข้าไปอีกนี่เป็นไง น่าจะเป็นพลังงานจาก bioreactor ด้วยนะที่ช่วยไม่ให้เราไฟดับตอนกลางคืน โอเคเรามาพูดถึงวันนี้กันเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะไปสำรวจกันนะทุกคน สำรวจจุดนี้นี่ห้าร้อยเมตรข่าวดีก็คือผมเนี่ยได้ค้นหาบูปิน ของเรือซีมอสให้มันดำน้ำลึกได้แล้วเก้าร้อยเมตรนะทุกคนอ่ะตอนนี้เรือซีมอสของผมเนี่ยก็ดำน้ำลึกได้ถึงเก้าร้อยเมตรแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปเลย ก่อนไปเนี่ยเราก็ต้องพร้อมทั้งกายทั้งใจนะแล้วก็แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแบตก่อนละกันเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบต โอเคเรียบร้อย มาทีนี้เราก็พร้อมที่จะออกลุยปฏิบัติการแล้ว ไปกันเลย ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับผม อ่า อย่างแรกก็คือ ซีมอส ที่เราได้แบบเครื่องอัปเกรดนู่นนี่นั่นอะไรมาแล้ว แล้วผมก็ทำเวิร์กช็อปเอาไว้ในเรือด้วย ตอนนี้เรือของเราเนี่ยเหมือนกลายเป็นบ้านไปเลยนะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ผมก็ทำเวิร์กช็อปสิ่งประดิษฐ์อะไรไว้บนเรือนะครับผม นี่หลายๆอย่างก็มีกล่องพยาบาลด้วย อ่า มาติดไว้ ก็มีเครื่องปรับแต่งอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโมดูลของ ซีมอส นะครับผม เอ็ม เค สาม เก้าร้อย เมตรนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของไอชุดสูตรอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นของไซคอบ ผมก็ยังหาแร่พวกนี้ไม่ได้นะ พวกนิกเกิลพวกอะไรพวกนี้ มันก็เลยดำน้ำลึกกว่านี้ไม่ได้นะสำหรับซีมอส อาหารแล้วก็ตุนมาแล้วเรียบร้อย โอ้โห บอกเลยไม่ต้องกลัวว่าเราจะอดอยากอีกต่อไป เอาปลาไปสักสองตัว เอาน้ำไปสักหนึ่งขวดก็พอ นี่ แล้วเราก็ปรับแต่งสีของ อ่า ซีมอสของเราให้แบบเจ๋งแจ๋วสุดจ้าบไปเลย ด้วยสีเหลืองนะครับผม อีกลำนึงก็เป็นสีแดงอยู่ข้างล่าง ก็ตอนนี้ดำน้ำได้ลึก เก้าร้อย เมตรเหมือนกัน ผมก็ใส่เป็นอะไรนะ เป็นดำน้ำลึก แล้วก็เป็นแบบที่ยิงจรวดนะครับผม แล้วก็ช่อง แล้วก็เกาะนะ เผื่อเจอแบบสัตว์น้ำลึกอะไรอย่างงี้จะได้เรือเราจะได้ไม่แตก ไป พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้ว เราก็ไปกันเลยดีกว่า เริ่มแรกแล้วก็เปิด engine ก่อนเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่จุดนี้เลยนะครับผม นี่ไปกันเลย จุดนี้จุดนี้ ตอนนี้ส่วนใหญ่หลักๆแล้วเนี่ย เราก็สำรวจไปหลายพื้นที่อยู่นะ อืม มีกล้องใต้ท้องเรือด้วย เราก็ดูกล้องใต้ท้องเรือได้นะ นี่ดูกล้องใต้ท้องเรือ แถวนี้เนี่ยผมก็เคยมาแล้วนะ มาหาแร่นะทุกคน เออ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ไป ไปยังจุดที่จะถึงดีกว่า โอ้ย ตอนนี้ใต้ท้องเรือเราเหมือนจะโดนนะครับผม ผมขอขึ้นสูงๆหน่อยละกัน เออ สูงๆหน่อย สูงๆหน่อย ตอนเนี้ยสิ่งที่อยากทำก็คือ อัปเกรดเจ้าไซคอบของเรานะ โอ้ย จะชนกับหางปลาเปล่าวะ โอ้ย ไม่ชนว่ะ ไม่ชน ไม่ชน เออ โอเค ไป ดำลงไปเลยนะทุกคน ขอเปลี่ยนมุมมองกล้องก่อน มุมมอง มุมกล้องนี้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นกล้องหน้า ไป ตรงนี้ก็เป็นเขานะ ผมก็ยังไม่ได้มาสำรวจจริงจังอะไรมาก โอ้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 ไก่ยัง ไก่ยัง ลงไปอีก ลงไปอีก ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย สี่ร้อย อ๋อ ร้อยห้าสิบแปดเองเหรอ ต่ำจังเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกเหมือนว่ามันติดดินแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันติดดินแล้วล่ะ อ๋อ มันไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ต้องกระเถิบหน้าไปอีกนะทุกคน เฮ้ ไปไปไป อืม น่าจะอยู่ข้างหน้าเราไปอีกนะ แถวนี้เป็นดินอาจจะเป็นหลุมหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้นะครับผมที่อยู่ข้างล่าง โอเค น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อ้าว ทำไมเปลี่ยนสีแค่ตรงนี้วะ อยู่ในถ้ำหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน อ่า แถวนี้แร่ควอตซ์เยอะมาก โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลงเอาซีมอสลงไปสำรวจดีกว่า น่าจะคล่องตัวกว่านะ อ่า ซีมอสลงไปสำรวจแล้วกัน ผมก็จะเปลี่ยนไปใช้ซีมอสดีกว่า ตอนนี้เราลงมาที่ความลึก สองร้อยสิบสอง เมตร ไป ได้เวลาซีมอสลุยแล้ว นี่เปิดฝาเข้าไปเลย เออ โอเค
Welcome aboard, Captain. All systems online.
เปิดไฟด้วย แต่ผมก็จะดูพืชชนิดใหม่ๆไปด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยชอบสะสมพืชนะนี่ อันนี้ก็พืชอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมขอตัดไปก่อนละกัน อันนี้เอาเป็นที่ซ่อม อ่า ตัดไป ขอตัดหน่อย อ๋อ สแกนก่อน สแกนก่อน ต้นเมมเบรน ต้นเนื้อเยื่อเหรอ เมมเบรน โช โอเค แล้วก็อยู่ข้างล่างนี้เองนะครับผม อ่า ลงไปเลย เพราะว่าเราดำได้ลึก เก้าร้อย เมตรแล้วไม่มีอะไรต้องกลัว ลงไปสุดๆไปเลย ก็เป็นความลึกระดับแบบสุดๆแล้วนะครับผมที่เกมมันจะให้เราได้นะ ก็คือ เก้าร้อย เมตร เออ อยู่ตรงไหนนะ นึงนะ อ๋อ น่าจะอยู่เข้าไปในถ้ำนี้ โอ้ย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  มีเสียงอะไร อ๋อ ไอตัวนี้ โอ้โห ทำตกใจได้ทุกรอบจริงๆ อันนี้ไซคอบเราก็ลงมาไม่ได้นะครับผม มีแต่เราที่ลงมาได้นะ โอ้โห อยู่ไหนแล้วเนี่ยทีเนี้ย อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ทางนี้ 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 โอเค อันนี้มัน มันเป็นต้นอะไรเนี่ย เรา เราตัดเอาไปปลูกได้ป่าวะ ผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะ <laughs> น่าจะเป็นก้อนหินอะไรสักอย่าง โอ้ มีตัวนี้ด้วย ไอแมงมุม โอเค ว้าว เจ๋งไปเลย อ่า เราได้พืชน้ำชนิดใหม่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย แมงมุมมันจะมาหาเราวะ ผมกดยิงยังไงอะ ยิงมิสไซล์อะ โอ้โห
A titanium mass, somewhere in this area.
พลังงาน หมดเลยเหรอ
Unable to confirm whether it originated on the Aurora.
หมดเลยเหรอ โอ้โห หมดเลยว่ะ missile มันกดยิงยังไงวะเนี่ย ซ่ามี missile มา missile โอ้โห missile กดยิงไง อืม อันนี้เปิดไฟปิดไฟ ตัว C ตัว X ตัว E เอ้า ตัว E ออกจากเรือ โอ้โห กูโดนโจมตีอีกแล้ว โอ้โห ตัวอะไรนักหนาวเนี่ย โอ้โห เราต้องไปหาที่ซ่อมด่วนๆแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราโจมตีค่อนข้างหนัก คือความสงสัยอยากจะแบบเรียนรู้ไงว่ามันยิงตรงไหนนะ เออ ผมก็เลยได้ลอง แต่สุดท้ายผมก็ไม่รู้มันยิงยังไงนะ โอเค ซ่อมก่อนเลยด่วนๆ แงน โอ้เล่นเอาซะพลังงานเกือบหมดหลอดเลยนะครับผม โอเค ก็ไม่ลดเท่าไหร่ แล้วมันยิงยังไงวะ ไอ้ missile ของเราเนี่ย มันตั้งค่ายังไง ตัว R เหรอ ตัว Q ตัว T อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวก็ค่อยไปลองหาเอาละกัน แม่อุตส่าห์มี missile ทั้งที เราต้องค่อยๆแอบไปหน่อยแล้วแหละ ไม่คิดว่าตัวนั้นมันจะอันตรายขนาดนี้นะ โอเค ผมจะจอดยานไว้ห่างๆแล้วกัน แล้วผมก็จะแอบย่องเข้าไปดีไหม โอเค ตรงนี้น่าจะ โอ้ย อะไรอีกวะ เอาไอตัวนี้อีก โอ้โห มึงโจมตียานกูแรงมาก อุ้ย อะไรอีกวะเนี่ย เอากูหลุด กูหลุดออกมาจากยาน โอ้โห อะไรอีกวะเนี่ย เอากูจะเข้ายาน โอ้โห เข้าไม่ได้อีก จะเข้ายานก็เข้าไม่ได้ โอ้โห ไอตัวนี้มันร้ายกาจกว่าที่เราคิดนะเนี่ย วันนี้ผมว่าผมคงแบบไม่ได้เข้ามาสำรวจสักทีหรอก ว่างั้นไหม มัวแต่ซ่อมๆจับจับยานอยู่เนี่ยนะ โอเค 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 มึง มึง มึงทำไปเลยก็ทำไปเลย ทำอะไรก็ทำไปเลยกับยานกู เออ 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 อย่าทำพังก็พอ อย่าทำพังก็พอ โอเค เราจะเข้าแล้วนะทุกคน เข้าทางไหนวะ เอาทางนี้เข้าไม่ได้ อ๋อ เราจะเป็นทางเข้าทางนี้ เปิดฝาได้ไหม เอาเข้าไม่ได้ เข้าทางไหนได้ เอาทางนี้ โอเค อันนี้เข้าได้ เอ้ย มีอะไรให้สแกนเมื่อกี้นี้ผมเห็นคุ้นๆ อ๋อ เป็นเตียงนะครับผม นี่สแกนเตียงก่อนเลยเรา โอ้สแกนช้ามาก น่าจะเป็นเตียงแบบใหม่
New blueprint.
โอ้โหชิปมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เล่นซะหา ยากเลย
Integrating new P D A.
เอ้ย เปิด ได้ด้วย
Integrating new P D A data.
เก็บได้ด้วย เมื่อกี้เก็บได้ด้วย เฮ้ย เก็บกระเป๋าได้ด้วย เก็บกระเป๋าได้ด้วย อ๋อ นี่ก็เป็นเรื่องอะไรไม่รู้ สแกนไป coffee อ๋อ เป็นเครื่องกาแฟนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจภายนอกนะ เออ ภายนอกมันก็พยายามจะฆ่าเรา นี่คือขวดอะไรเอ่ย อ่า เหมือนชั้นนี้จะไม่มีแล้วนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีชั้นถัดไปหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ยังไม่มี และห้องข้างบนมันขึ้นยังไงวะ ตรงนี้ก็ไม่มีบันไดนะทุกคน โอ้โหหวัดดีจ้าเอ๋ เต็มคาราเบลเลย บ้านคือสิ่งเดียวที่กั้นเราระหว่างไอตัวนี้นะทุกคน โอเค ไปซีมอสลูกพ่อตายยัง โอ้ ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่ง ตรงนั้นก็มีตัวหนึ่งนะ โอ้โห ไม่ต้องถามว่าตายหรือยัง ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด ไม่โดน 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 จุก จุกหลบ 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 หลบไกลด้วย ถ้าโดนอีกทีนึงเนี่ยมีหวังซีมอสแตกแน่เลยนะทุกคนว่าตอนนี้ก็ความเสียหายอยู่ที่สี่สิบแล้วนะครับผม โอเค ซ่อมซ่อมไปรัวๆ ซ่อมไปรัวๆ <laughs> ไม่เคย ไม่เคยแบบทำซีมอสพังขนาดนี้เลยนะ ผมยอมรับเลย ผมไม่เคยทำพังขนาดนี้เลยนะ ไปไหนละลายจุดนั้นอ่ะ อ๋อ อยู่ทางนู้นนะครับผม เรายังสำรวจได้ไม่ดี โอเค ผมจะจอดไว้แถวๆข้างบนนี้แล้วกัน ไป เราก็เอาตัวออกไปสำรวจ ออกซิเจนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ่า สำรวจได้นานอยู่ แต่ว่าชั้นบนนี่แหละมันเข้าทางไหนเอ่ย เข้าทางหน้าต่างได้เปล่า โอ้ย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  ทางนี้ได้ไหมอ๋อ ทางนี้เข้าได้นะครับผม อาจจะเป็นช่องเล็กไปหน่อยแต่ก็เข้าได้ เออ อะไรเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรให้สแกน อ๋อ โถงอะไรสักอย่างหนึ่ง อู้ โอ้
New blueprint acquired.
อ๋อ เหมือนเป็นเป็นโถงใส่ปลานะครับผม นี่ โถงใส่ปลา โอ้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโถงใส่ปลาหมดเลยนะ อันนี้ก็ชิป อ่า เราเจอชิปแล้ว โอ้โห ทางมันค่อนข้างที่จะเข้ายากนะทุกคน คับ แคบ
I have had it with you risking our lives.
ขอ ขอกินน้ำก่อน
Oh, stow it, Chief.
ขอกินน้ำ ก่อน
The kid can't kill this disease without fish to study.
กินอาหาร ด้วย โอเค
I'm just bringing 'em home.
But
อันนี้ อะไร
tell her. Tell her I'm right.
ไม่มีอะไร
You're both wrong.
ค่อนข้างที่จะเก่ามาก นะทุกคน
Marguerite, I can't find out how they resist the bacteria if you slaughter them all.
ผมก็ไม่ได้ถือ ไฟฉายว่าถือ ไฟฉายน่าจะ เห็นชัดนะ
It ain't always they oblige in coming in alive.
นี่ ถือไฟฉายดี กว่า
He means you're being reckless.
อันนี้ก็ไม่ใช่
Father, the outcome's no better if we hold up in here and don't go outside.
ฝั่ง นี้ล่ะ อ๋อ ฝั่งนี้ก็มีชิป อยู่ อีก
We have to find a middle way.
ชิปค่อนข้าง เยอะนะทุกคน
There is no compromise. Not while she's on my seabase.
โอเค ข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้ว
Your sea base?
อันนี้ล่ะเผื่อมีอะไรให้เราสแกน
I'm going outside.
ตรงตรงตรงตู้ อ๋อ ตู้นี้มีอะไรนะ
Bart,
เป็น แค่กล่องเฉยๆ
cargo has disembarked the habitat.
แล้วเราจะลงชั้นล่างยังไงล่ะ
Bart,
อ๋อ นี่ ไง นี่ไง
come in.
นี่ไง
It's dangerous.
อ่า มีที่ให้ ลงชั้นล่างอยู่โอ้ชั้นล่างมีถังขยะด้วย
Damn it, boy, I know you can hear me.
ถังขยะ
Chief.
นิวเคลียร์ อ๋อ เป็นขยะนิวเคลียร์นะครับผม
Chief, get off the radio and
นี่นะ อ๋อ เก็บได้ด้วย โอ้ เก็บได้หมดเลย
Brace!
เก็บได้หมดเลย แต่ตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห น่ากลัวซะไม่มี โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปาดกระหม่อมอย่าเพิ่งปาดกระหม่อม เก็บไป เก็บไป มีอะไรเก็บไปให้หมด เก็บไป เก็บไป อันนี้ล่ะ เก็บได้ไหมอ๋อ อันนี้เป็นชิป อันนี้
Integrating new P D A data.
ช่องเก็บของเต็มว่ะ เราคงต้องเอาไปไว้ช่องเก็บของของซีมอสบ้างแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ต้องออกไปเอาออกซิเจนก่อนนะทุกคน ไม่งั้นเราจะขาดอากาศหายใจ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องออก ช่องนี้ไม่ใช่ ช่อง ช่องนี้แหละ เอ้ย งั้นก็ต้องเป็นช่องนี้แหละ โอเค โอ้โห มันเกาะอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห เองก็เกิน เอาอยู่ไหนอะอ๋อ เรือของเราอยู่นู่น โอ้โห ถ้ามันจับเราได้ผมจะตายไหมเนี่ย <laughs> ดีนะที่เราเร็วกว่า ไป ไปเลย มีกล้องมองหลังป่าวะ มีอะไรมองหลังได้บ้างไหม โอ้โห จู้กันไปรัวๆ โอ้โห ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องดับ ไปจู้กันไปรัวๆ จู้กันไปรัวๆ ผมไม่คิดว่ามาที่นี่จะอันตรายขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอเค โอ้ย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 โอ้โห มันตามเร็วขนาดนี้เลยเหรอวะ มันจะงับเราด้วยด้วย อ่า จะงับเราได้ด้วย โอเค หนีมาไกลๆก่อนนะทุกคน ผมเชื่อว่าซีมอสเราเนี่ย ซิ่งกว่า ซิ่งกว่ามันเยอะ เออ เอาซีมอสแอบไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน โอเค น่าจะปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่ง โอเค อ่ะ ผมก็จะเอาของเนี่ยมาเก็บไว้ในซีมอสก่อนละกัน อยู่ไหนนะ มันเป็นช่องเก็บของของซีมอสนะ โอเค อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วก็มาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกนะทุกคน เข้าไปยังชั้นบน
Welcome aboard, Captain.
ไป อยู่ตรงไหนละทีเนี้ยเนี่ย <laughs> หาที่ไม่เจอแล้ว โอเค อยู่ตรงนั้นนะ ผมก็จะจอดซีมอสไว้ตรงนี้เลยละกัน ไป let's go ไปกันต่อเลย ไปเอาของที่ระลึกมาเอาไว้ประดับตกแต่งบ้านนะครับผม โอ้โห ไอตัวนั้น มันก็เฝ้าทางเข้าใช่ มันก็เฝ้าไง มันก็เฝ้าไง โอเค เอ้ย ยังก่อน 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 ไอ้หนู ยังก่อน <laughs> ยังก่อน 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 โอ้โห ไฟดับไปแล้วหนึ่ง ดับเลย อันหนึ่ง ไฟดับแบบดับจริงดับจังซะด้วย ไหนมีอะไรอีกไหม นี่นี่นี่ตรงนี้เรายังเก็บได้อยู่ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้วยเทย โอเค โอ้โห รู้แล้ว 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 โอ้ย รู้แล้ว ดับเยอะจริงๆ ดับได้ดับดี ตรงนี้นะมีอะไรที่เก็บได้บ้างหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าชั้นล่าง โอ้ย โดนอีกแล้ว เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเราก็เก็บไปแล้วนะ เออเออเออ กูขึ้นแล้ว กูขึ้นแล้ว มันคงท้อใจกับผมแล้วอ่ะ <laughs> ถ้า ถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ย มีหวังคงแบบจบไม่สวยนะ น่าจะไฟแบบติดติดดับดับ อันนี้เอามาแล้ว ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย บัดดี บัดดีพ่อหนุ่ม ผมอยากรู้จังเลย ถ้าผมยิงปืนใส่มัน มันจะเป็นยังไง เชิบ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  ไหนมาลอง มาลองปืนพี่หน่อยเป็นไง โอ้โห มาลองปืนพี่หน่อย โอ้โห ปืนแบตหมด ปืนแบตหมด แบตมายัง นี่ นี่ยิงใส่ไปเลยนะทุกคน โอเค แล้วเราก็เพ่นจากที่นี่กันเถอะ <laughs> แล้วก็เพ่นจากที่นี่กันเถอะ ไปเอาของไปเก็บก่อนนะ ตอนนี้ของเราเต็มลำเรือมาก ยังดีนะที่ไม่มีสัตว์ประหลาดตัวอื่น โอ้ย มึงกูจะเข้า โอ้ ไปขึ้นกันดีกว่าครับผม อ๋อ ยานของเราก็อยู่ทางด้านบนนะ โอเค ทางนี้ก็ขึ้นได้พอดี จัดไป หวังว่าจะไม่มีตัวสัตว์ประหลาดอะไรมาอยู่ทางด้านบนนี้อีกแล้วนะ สวย ยานยานของเรายังยังอยู่ดีมีสุข โอเค เห็นแล้ว เข้าเลย เปิดรับหน่อย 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 โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็กลับขึ้นยานมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเค แล้วก็เก็บของก่อนละกัน โอ้ย ของอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เก็บไว้ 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 เหมือนจะเป็นที่ตกแต่งบ้านนะครับผม แล้วนี้ก็เป็นไข่อะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็เก็บมา อาจจะเป็นไข่ของไอ้ตัวเมื่อกี้ก็ได้นะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป แล้วก็กลับบ้านกันเลยดีกว่านะทุกคน สำหรับวันนี้เราก็ได้บูปินมามากแล้ว เราก็ดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนเป็นบ้านเราเนาะ เออ เราก็ดูเลยแล้วกันว่ามีบูปินอะไรได้ใหม่ไหม ไหนไม่มีไหม ไม่มี แต่น่าจะอยู่ที่ไอ้นี่ว่าที่สร้างนะครับผม นี่ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ โอเค อยู่ที่อันนี้ อ่า ได้มาใหม่จริงด้วยทุกคน ก็จะเป็น alien containment อ่า เป็นตู้เอเลี่ยน โอ้โห ใช้กระจกตั้งห้าอันนะทุกคน สุดยอดมาก แล้วนี้ได้อะไรใหม่เนี่ย ได้เตียง แล้วก็ได้ที่กดกาแฟ โอ้โห อย่างเจ๋งอ่ะ เราไปตกแต่งบ้านกันเลยดีกว่า let's go กลับบ้านดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่โอเคเราก็ลงไปข้างล่างเลยดีกว่านะ ปึ๊บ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  อ้อลืมไป ของจากซีมอสของเรา เดี๋ยวเก็บเอามาไว้ที่ตัวเราก่อนละกันอันไหนเก็บมาได้ โอเคแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่นี่นี่ตรงนี้โอเคแล้วก็เก็บเข้ามาเลยอ่า อีกอันนึงก็น่าจะอยู่ในนี้นะ โอเคเอานี้มาก่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เอาไว้นี่เครื่องนึงอันนี้มาโอเค ไป ไปตกแต่งบ้านกันดีกว่านะ ลงไปลงไปลงไป โอ้โหแสงมันจะสว่างเจิดจ้าอะไรขนาดนั้นวะนะ แสงสาหร่ายของเรานะทุกคนนี่ผมแบบปลูกแค่สองต้นเองนะดูดิ มันโตจนมันสว่างมากเลย โอ้โหสว่างเหลืองทองเชียว จะว่าสวยมันก็สวยนะทุกคนโอเคขึ้นข้างบนกัน นี่ ผมมีโต๊ะอยู่สำหรับวาง ของตกแต่งในห้องนอนนะทุกคนนี่โต๊ะของเราแล้วก็เตียงเนี่ยผมก็อยากได้ใหม่เหมือนกันนะอันนี้หัวเตียงไหนลองดูดิว่าเตียงอันไหนมันจะดีกว่ากัน เตียงอันนี้อ๋อเตียงคนเดียวกับเตียงสองคนอ๋อผมชอบเตียงสองคนมากกว่าว่ะ <laughs> โอเคเราก็วางของบนหัวเตียงเลยดีกว่านะเรามีของอะไรบ้าง กระเป๋า กระเป๋านี่ไม่รู้ว่ามันเปิดหรือยังไงอะไรยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคขอวางเป็นอะไรดีล่ะ มันไม่มีอะไรน่าวางสำหรับในห้องนอนเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้มันเหมือนมันเป็นแบบห้องแบบห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์มากกว่านะ โอเคไว้เดี๋ยวผมค่อยสร้างแล้วกันห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยมันก็มีห้องว่างอยู่ห้องนึงนะผมคิดว่าจะเอาเป็นห้องเอเลี่ยนนะห้องวิทยาศาสตร์เดี๋ยวค่อยเอาเป็นห้องบนนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวเราก็ค่อยวางโต๊ะวางอะไรไว้แถวๆนี้นะ อ่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ ดูแบบมีเครื่องมือนู่นนี่นั่น นี่เครื่องกรองน้ำเครื่องเดียวไม่พอจริงๆต้องสองเครื่องนะทุกคน โอเคสำหรับห้องว่างเนี่ยผมอาจจะทำเป็นห้องเอเลี่ยนนะห้องแบบห้องเลี้ยงปลาตอนนี้เราก็ ขอปลูกผักก่อนดีกว่า ปลูกผักปลูกผักเราจะปลูกไว้ตรงไหนดีสำหรับเจ้าต้นที่เราได้มาใหม่ อันนี้เนี่ยสำหรับพืชที่เป็นเถาๆ โอเค ผมว่าผมจะปลูกไว้กับต้นนี้ละกัน นี่ ปลูกไปเลยโอเค อันนี้เนี่ยปลูกไปแค่ต้นเดียวก็ให้แสงสว่างได้เพียงพอแล้วนะครับผมฝั่งนั้นผมก็ปลูกไว้สองต้นนะไว้เดี๋ยวเอาแบบมีต้นไม้อย่างอื่นก็ค่อย ใส่เพิ่มมันไปละกัน เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ผมคงต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย